วิธีการที่เราจะมาหาตัวเลขเจาะเลขวิน 2 ตัวนะครับ มาแนะนำวิธีการคำนวณการคิดเลยนะครับ ดูผลของการวางเลขงวดที่แล้วก่อนนะครับ รอบที่แล้วนะครับหวยเว็บหวยฟ้านะครับ ที่วางไปคือให้ตัวเด่น 8 แล้วก็ เลขชุดนะครับ ทั้งหมด 10 ชุด ที่เล่นก็ต้องแทงทั้งบนล่างแล้วก็แทงกลับด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดู กลุ่มเนี้ย ก็มีคนอ่านก็ตามตัวเลขเลยนะครับ 10 กว่าคนนะครับ20เกือบ 20 คนแล้วก็ ดูผลนะครับที่มันออก วางไปตอนเที่ยง 55 นะครับ ตอนนี้มันบ่ายโมงกว่าแล้ว ออก 41757 นะครับ ถ้าสมาชิกเข้าแทงตามนะครับ ก็จะเข้า 57 นะครับ เลขชุด 2 ตัวนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการ คิดเลยนะครับ เดี๋ยวนะครับ ไม่ใช่แล้วมันเข้าอะไรวะเนี่ย มาดูนะครับ ผมก็เลือกที่สูตร รูด 1 ตัวนะครับ รูด 1 ตัวก็คือบนกับล่างนะครับ มาได้ ตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ ระหว่าง 10 หน่วยไม่บนก็ล่าง นี่ผมก็ติดดาวไว้นะครับ เพราะว่าโปรแกรมสูตรจะค่อนข้างเยอะมากเป็นหมื่นสูตรนะครับ เขาก็จะเลือกสูตรที่ดีที่สุดมานะครับ เราก็ได้เลข0นะครับงวดนี้ เมื่อกี้ออก 4 7 5 7 นะครับ ได้0นะสูตรต่อมาตัวเด่นมันผิด 2 อันก็เลยเด่นรองลงมานะครับ อันนี้ผิดอันเดียว เอาแค่ 10 รอบนะครับ ก็ได้0อีกทีนี้0จึงมีความเป็นไปได้ที่จะมาสูงนะครับ เราก็ยืนพื้นที่0ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็หาตัวเลขต่อมาอีก 4 ตัวนะครับ เพื่อเอาไปจับวิน 2 ตัวนะครับ ก็ได้ 7 นะครับ 0 7เลื่อนลงมาครับ ก็มี 8 มี 9 เอาอีกตัวนะครับ เอาเลข 2 นะครับ เอาฝั่งซ้ายนะเป็นหลัก 0 2 7 8 9 นะครับ ทีนี้เราก็ไปที่ ตัวโปรแกรม คำนวณเลยครับ เรามา กดที่จับเลขวินนะครับ เราไม่เอารวมเบิ้ลนะครับ เราก็เลือกเลขนะครับ 0 2 7 8 9 นะครับ ทีนี้เราก็กดคัดลอกนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไป เอาไปวางให้เขาเล่นกันนะครับ ในกลุ่มไลน์นะครับ ผมก็จะชอบกดอย่างนี้นะครับ สีฟ้านะครับ เมื่อกี้เด่น0อย่างเงี้ยนะครับ ผมก็ตั้งเลข0ไว้ แล้วเราก็ เอาเลขไปวาง สำหรับคนไม่ใช่มือวางเขาก็เอาไปแทงเลยนะครับ ไม่ต้องมาไปวางให้ใครดูนะครับ เสียเวลาครับแทงไม่ทันนะครับ ผมก็กดไปเงี้ยนะครับ แล้วแต่เราจะชอบนะครับ นะครับ เราก็วางให้เขาเล่นไปแล้วเราค่อยไปดูผลว่า ออกอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะหยุดวิดีโอไว้ด้วยนะครับ ผมโพสไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ เดี๋ยวหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะครับ